เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com วันนี้โอนเงินให้ 2 กลุ่มจำนวน 700,000 ราย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้วันที่ 24 เมษายน 2563 ทางกระทรวงการคลังก็จะทำการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 จำนวน 5,000 บาท รวมทั้งสิ้น 700,000 คนนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 กลุ่มนะคะ ที่จะโอนให้ในวันที่ 24 นี้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่ 1 นะคะ ก็คือกลุ่มขอข้อมูลเพิ่ม ก็จะได้รับการโอนเงินครั้งแรกจำนวน 500,000 รายนะคะ และก็กลุ่มที่ 2 นะคะ ก็คือกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์ที่ผ่านเกณฑ์จากหลักฐาน ซึ่งสามารถตรวจสอบทางออนไลน์ได้จำนวน 200,000 รายนะคะ ทั้งนี้ก็จะมีการส่ง SMS หรือว่าอีเมลแจ้งผลไปให้ผู้ที่ได้รับเงิน แต่หากไม่ได้รับก็สามารถตรวจสอบจากบัญชีธนาคารส่วนตัวได้เลย ซึ่งหลังจากวันนี้นะคะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ที่ 25 กับ 26 ก็จะหยุดการจ่ายเงินนะคะ และก็คาดว่าจะกลับมาโอนเงินอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 27 เมษายนนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาการจ่ายเงินก็รวมไปแล้วกว่า 4.2 ล้านคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ